สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล test 1 2 3 4 5นะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันพุธที่ 17 มีนาคม 2564 นะครับนะวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู นะในดวงชะตาวันนี้ถือว่าเป็นวันอุบาท นะและเป็นกระทิงวันนะเป็นวันแรงนะให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วย นะในดวงชะตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ ถ้าดวงชะตาใครพื้นฐานดวงชะตาดีและจรมาดีก็ดีเขาเรียกว่ายิ่งดียิ่งยิ่งขึ้น นะ แต่ถ้าดาวจรมาดี แต่พื้นดวงชะตาคุณยังตกอยู่ มันก็พอที่จะ มีโอกาสนะถือว่าเป็นโอกาสดีๆสำหรับคุณก็มี นะแต่โดยดวงเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรดึงขาคุณไว้อยู่ข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพยายามปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระดีที่สุดเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา นะครับจะได้มีสิ่งที่ดีๆเข้าหาคุณนะ ก็ต้องอดทนต่อสู้กันต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีนะดีใจกับหลายคนนะซึ่งมีโชคลาภกัน อันนี้ก็แล้วแต่นะบางคนก็ เอาเลขของอาจารย์ไป คิดยังไงก็ไม่รู้นะบางคนก็ส่งไลน์มาบอกอาจารย์ขอบคุณถูกไม่ถูกยังไงวะ <laughs> เขาบอกว่าเลข6เขาไปเล่นอะไรเขาไปซื้ออะไรของเขาเนี่ยแหละ นะ1มีเรียง1มี1มี16ด้วย แต่เขาบอกถูก19เอ๊ะงงยังไงถูกอะเขาบอกว่าเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันโอ้โหอันนี้เพิ่งรู้เนี่ย <laughs> นะแต่ละคนนี่เล่นหวยเก่งกว่าอาจารย์เลยนะโอ้โหตีตัวเล่นตัวไม่หวยพูดไม่ได้ลอตเตอรี่ เล่นลอตเตอรี่เก่งกว่าอาจารย์อีกสุดๆเลย นะ กลับไปกลับมา <laughs> ใจเย็นนะถ้าใครยังไม่มีโชคในช่วงนี้แสดงว่า ก็เจ้ากรรมนายเวรยังปิดทางอยู่นะ แหม วันพระไม่ได้มีหนเดียว นะเพราะฉะนั้นนี่คุณรอติดตามในวันศุกร์ได้เลยนะครับประมาณศุกร์เสาร์ใน2วันนี้อาจารย์จะปล่อย นะหมอฤทธิ์ผ่าดาวนำโชคให้นะครับแล้วคุณก็ไปดูแล้วก็ไปพิจารณาอะไรของคุณเองได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่1เมษายน นะซึ่งเป็นวันพฤหัสบดี นะ จะรวยเป็นเศรษฐีมากมายเลยนะก็คือคุณนั่นแหละนะครับ โอเคนะอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันกันก่อนเลยนะ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น5ค่ำนะความฝันในขึ้น5ค่ำเนี่ยเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไป ใส่ใจอะไรมากมายนะครับ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน พุธนะ มีสุขมากสระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหม ถ้าใครว่างงานนะเป็น อาชีพเกี่ยวข้องกับนักกฎหมายนู่นนี่นั่นถ้าไม่มีลูกค้าเข้ามานะ ถ้าคุณเป็นทนายความถ้าคุณไม่งานไม่เข้าอะไรเงี้ยคุณลองสระผมในวันนี้ดิ <laughs> จะได้มีเรื่องเข้ามา แต่เรื่องมันก็ ไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่อะนะ ตัดผมใหม่ในวันพุธทะเลาะวิวาท นะจะเกิดการทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดี นะในดวงชะตานะครับ โอเคมาต่อมาเลยมาถึง <coughs> เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันนะเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ ปิ้ง 84 88นะเซียมซีดวงชะตาของคุณในวันนี้ถือว่าโชคชะตาในช่วงนี้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยกำลังจะผ่านไปแล้ว นะมันจะผ่านไปแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดโคโยตี้อะไรก็แล้วแต่มันจะผ่านไป นะเพราะฉะนั้นคุณมีสิ่งเขาเรียกมีภูมิคุ้มกันแล้วมีวัคซีนแล้วคุณก็ต้องดูแลตัวเองนะ ก็ต้องดูแลตัวเองระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะครับสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามานะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีความระมัดระวังรอบคอบนะอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะก้าวเดิน นะครับให้คุณรอให้มั่นคงเสียก่อนแล้วจึงค่อยก้าวเดินต่อไป นะในดวงชะตาสิ่งที่ท่านคาดหวังเนี่ยนะครับจะประสบผลความสำเร็จแต่ท่านต้องไม่ใจร้อนวู่วามนะครับในเรื่องของความรักความรักของคุณถือว่า จะค่อยๆบ่มเพาะความรักไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะจนสุกงอมเพราะฉะนั้นในความรักของคุณสุดท้ายก็จะสมหวังสมความปรารถนา นะครับธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะของท่านเนี่ยก็อย่าใจร้อนนะครับแต่สุดท้ายท่านก็จะได้ผลกำไรที่ดี ในเรื่องของการกิจการการงานของคุณนะ การสมัครงานขอให้คุณอดทนรอสักระยะหนึ่ง นะคุณจะได้งานทำตามที่ต้องการ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็มาดูในเรื่องของการงานนะตกงานกันเยอะ หลายคนพูดเหมือนกันเลยเสียงเดียวกันเลยไม่มีเงินนะ <laughs> จะหาเงินจากไหน <laughs> นะบางคนก็แก่อายุมากแล้วเขาไม่รับทำงานโอ้ผมต้องหาทางอะนะแต่ทุกวิถีทางมันแหมมาตกงานช่วงอายุมากนี่มันก็หางานทำยากนะ บางทีคุณไปสมัครงานเขาไม่รับคุณเขาบอกไม่รับมาเป็นแม่หรือไม่รับมาเป็นพ่อแล้ว <laughs> เป็นกันไปนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีที่ทาง นะจะปลูกผักจะสร้างนู่นสร้างนี่เลี้ยง นู่นเลี้ยงนี่ขาย นะทำอะไรซึ่งมันเป็นรายได้ทำ ในสิ่งที่สุจริตเนี่ยทำให้เถอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคนเราถ้าคุณสู้งานขยัน นะคุณทำได้ทุกอย่างอ่ะ ขอให้คุณอยู่บ้านนะถ้าคุณมีความคิด ที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นรับรองคุณไม่อับจนหนทางหรอก นะคุณก็จะมีรายได้มีเงินมีทองเข้ามานะครับ โอเค อันนี้ ถึงไหนละ นะมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลย นะครับนะ ใกล้ถึงเหม่งจ่ายแล้ว <laughs> ชื่อเหม่งจ่ายนะทำให้มีความสุขนะ หลายคนมีความ สุขนะ วันนี้นะครับสำหรับ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยนะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามอยู่นิ่งๆเฉยๆ นะไม่ควรที่จะมีปัญหาอะไรกับใคร ให้หลีกเลี่ยงจากบุคคลรูปร่างท้วมนะทั้งชายทั้งหญิงพูดจาไม่ค่อยเพราะผิวดำแดงนะจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ ด้วยเช่นกัน นะครับวันนี้คุณก็ไม่ควรจะเสี่ยงโชคอะไรมากมายนะคนที่เกิดในวันอังคาร นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ดีสุดเลยก็คือคนที่เกิดในวันพุธ กลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่าคุณเป็นสีทนได้จะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆนะครับในเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ให้กับเจ้าชะตาก็เป็นไปในทิศทาง ที่ดี นะครับในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นสีที่ควรเว้นเลยก็เว้นสีชมพูสีที่ดีประจำวันก็จะมีเขียวฟ้าดำและส้ม สีที่ดีสุดประจำวันอย่างที่บอกสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ นะครับคุณกินน้ำอะไรออกดำๆเนี่ยก็จะนำโชคลาภมาให้กาแฟดำ เอปาโต้นะเอปาโซ่ไม่ใส่นม นะ ทุกทีเลยนะเวลาอาจารย์ไปสั่งกาแฟที่ร้านสตาร์บัคเนี่ยทะเลาะกับพนักงานทุกที <laughs> สั่งเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่เขาไม่ใส่นม แปลกนะบอกเราไม่ชอบสีดำเราชอบเปลี่ยนสีให้ออกน้ำตาลหน่อย ไม่ค่อยชอบดำนะให้มันแค่สีแค่นั้นเอง นะ โอเคนะครับ อันนี้ บอกไปแล้วนะสีดีสุด แล้วก็สีที่รองลงมาก็คือสี ฟ้าสีขาวเหลืองครีม นะขาวเหลืองครีมได้ นะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะหรือชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อย นะครับในดวงชะตาเนี่ยถือว่าคุณ วันนี้เป็นอุตสาหะประจำวันนะคุณจะต้องอดทนต้องขยันขันแข็ง นะต้องมีความอดทนสูงในดวงชะตา หรือวันนี้คุณจะมี ในเรื่องของความคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อยู่ก็ได้นะในดวงชะตาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่ก็ได้นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับถือว่า ในดวงชะตาของคุณเนี่ยผู้หญิงใช้การสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตาของคุณ คนนี้เป็นคนที่รูปร่างผอมบางใบหน้ารูปไข่ นะครับผิวขาวเหลือง นะให้การสนับสนุนส่งเสริมดวงชะตาคุณดี ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุย นะครับเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสในเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนามีคนให้ความเคารพศรัทธานับถือดวงชะตาคุณดี นะส่งผลให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานและมีชื่อเสียงด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ก็ถือว่าคุณจะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตา ในเรื่องของเงินเงินทองทองแต่บางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของเครดิตแต่สุดท้ายคุณก็จะได้เงินนั้นแน่นอนนะครับในดวงชะตา คนเกิดวันเสาร์เนี่ยต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย โรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับกระดูก นะปวดตามข้อภูมิแพ้ ต้องระมัดระวังไว้ด้วยเช่นกันนะคนที่เกิดในวันเสาร์ นะครับเพราะฉะนั้นดวงอิทธิพลของดวงดาวประจำในวันนี้ดาวอังคารอย่างที่บอกติดพิษครุฑอยู่ยังไม่ดี นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้ววันนี้ก็มีเพื่อนมานะเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันอังคารเนี่ยถือว่ามีเพื่อนนะเพื่อนก็คือดาวพุธ <laughs> พุธนะโดยเฉพาะราศี ราศีกันนะกันก็เป็นอาลีแล้วติดพิษอีกโอ้ย มันจะอะไรเชอะเงย <laughs> ไม่ค่อยดีนะต้องระมัดระวังให้มากนะครับตั้งแต่เช้ามืดเลยในดวงชะตาคุณ แล้ววันนี้ดาวพระจันทร์ก็ทับ กับดาวมฤตยูนะครับจันทร์ทับกับดาวมฤตยูในช่วงเวลา 19:48 น.ส่งผลให้คุณอาจจะมีความคิด นะครับอารมณ์อาจจะไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่เป็นคนที่คิดอะไรก็ไม่ซ้ำแบบใคร ในดวงชะตาบางทีคุณคิดอยู่ในสมองไม่พอ นะคุณจะต้องพูดลอยๆกับตัวเองออกมาด้วย นะในเรื่องนู้นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ออกแนวอาจจะเป็นแนวไบโซวันไปบ้างนะในดวงชะตาของคุณ และดาวพระเกตก็จะย้ายนะครับดาวพระเกตย้ายราศีเนี่ย22นะช่วงเวลา 22:46 น.เกตก็เข้าสู่ราศีตุลอยู่ในเรือนของดาวศุกร์เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับถ้าในเรื่องของการเงินก็จะมีรายจ่ายมาก ในเรื่องของเพศตรงข้ามก็จะมีเข้ามานะพูดคุยติดต่อนู่นนี่นั่น อะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีเสน่ห์ด้วยเช่นกันรายจ่ายก็มีเยอะด้วย นะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลกับชาวลัคนาราศี เมษนะและทั้ง12ราศีในช่วงวันนี้นะครับ4 ทุ่มกว่าตามที่อาจารย์บอกเนี่ย4 ทุ่มเท่าไหร่นะ <coughs> 4 ทุ่ม 46 นาทีเป็นต้นไป นะครับเป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องกล้าในการตัดสินใจ นะครับนะทำถ้าในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของงานอะไรก็แล้วแต่นะทำก็คือทำนะถ้ายังไม่ทำก็ยังไม่ทำ นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นการสวดนะรับดาวพระเกตนะครับในช่วงนี้ทั้ง12ราศีก็ให้คุณเตรียมผลไม้9ผลทำที่บ้านที่หิ้งพระ นะครับที่หิ้งพระของคุณนะถือว่าเป็นสื่อกลางเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในบ้าน นะให้คุณจุดธูป9ดอกนะครับ ว่านะโม3จบแล้วก็สวดพระคาถาบทนี้ อิติปิโสภควาพระเกจามัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะราพังพระวันตุเม สวดแบบนี้9จบ นะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขออุทิศถวายแด่องค์เทวดาพระเกศขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรโชคลาภ นะครับให้กับข้าพเจ้าชื่ออะไรท่านคุณก็บอกชื่อท่านไป นะแล้วคุณก็ขอพรได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา ดาวเกตที่ก็เกี่ยวข้องกับความสำเร็จด้วยนะ เกี่ยวข้องกับยานนะ การติดต่อสื่อสารต่างๆเส้นลางสังหรณ์ นะครับเพราะฉะนั้นพยายามปฏิบัตินิดนึงอาจจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ชาวราศีตุลกับเมษเนี่ยนะคุณจะมีโชคลาภในเรื่องของความฝันนะ ไม่ว่าคุณฝันเลขอะไร ไปเลขนั้นเลยไม่ต้องอะไรทั้งนั้น <laughs> ของคุณนะ โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษในเรื่องของการงานถือว่าวันนี้ คุณจะมีความสนใจรับผิดชอบในเรื่องของการงานดีมาก นะครับส่วนดาวการเงินมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดี นะความรักสำหรับคนโสดก็จะมีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน นะมีทรัพย์สิน ที่ดีด้วยนะในดวงชะตาของคุณแต่ดาวประจำตัวของคุณเสีย นะให้ระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาด นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยเสียหายได้นะหรืออาจจะเสียเงินด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศี <coughs> แล้วลืมบอกอย่าง นะราศีเมษ <laughs> อันนี้นะ ช่วงปรากฏการณ์นะทั้ง12ราศีนะ อิทธิพลดาวเกตมะเร็งกับมฤตยูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสังเกตนะ แต่ก่อนนะเกตไว้ทับมฤตยูคุณจำได้ไหม นะจะมีเรื่องอัศจรรย์ นะเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น นะเมื่อ ปี2 ปีก่อนก็มีอะไรนะร่างทรง 4.0 นะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดาวเกตย้าย2 เดือนนี้คุณคอยจับตาได้เลย จะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แปลกๆอีกเยอะ ให้คุณสังเกตได้เลยอาจจะมีข่าวแล้วมีนู่นนี่นั่นเกิดมานะ ปล่อยฤทธิ์ต่างๆใช่ไหม <laughs> อย่างเช่นยกตัวอย่างนะอยู่เพื่อนนะอาจารย์อาจจะห่อได้ <laughs> เพราะฉะนั้นมีสติเข้าไว้ดีที่สุด นะครับต้องมีเหตุมีผลเข้าไว้นะเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ นะครับเหตุและผล นะในดวงชะตา โอเคนะเพราะฉะนั้นชาวต่อมาเลยชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในเรื่องของงานวันนี้ดีแน่นอนสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จงานดี ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร ดาวพุธอยู่ภพกัมมะวันนี้การเงินถือว่าได้เงิน นะครับในดวงชะตาความรักไม่ดีทะเลาะเบาะแว้งกันให้ระวังอุบัติเหตุอย่างน้อยๆมีบาดกระดาษบาดไม่ให้คุณขับรถบนท้องถนนระวังรถชนนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็ไปอยู่ในภพสุภะคุณก็ดีแล้ว นะส่วนดาวการงานยังอยู่ในภพมรณะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะต้องใจเย็นนะอย่าใจร้อนถ้าคุณใจร้อนหรือมีปัญหาเรื่องข้อพิพาทเรื่องงานเนี่ยไม่เป็นผลดี ในเรื่องของการเงินดาวพระจันทร์ก็ไปอยู่ในภพราภะนะวันนี้ก็คุณก็เป็นปฐมเกตนะก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดีในดวงชะตาการเงินได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กลุ่มกรกฎ ชาวราศีกรกฎในเรื่องของงานวันนี้ไม่ค่อยดีดาวการงานต้องระมัดระวังให้มาก อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขัดผลประโยชน์ต่างๆได้ นะครับแต่คุณก็จะมุ่งมั่นใส่ใจในเรื่องของการงานเต็มที่คือถ้าคุณมีปัญหาเรื่องงานผู้หญิงจะช่วยเหลือคุณ นะครับในดวงชะตา นะส่วนในเรื่องของความรักของคุณถือว่าได้คู่ครองซึ่งถูกอัธยาศัยกันดีในดวงชะตาของคุณ การเงินวันนี้ถือว่าคุณจะต้องขยันขันแข็งให้มากจะประสบผลความสำเร็จ นะครับจะได้เงินมากนะถ้าคุณขยันถ้าคุณขี้เกียจก็บอแบ นะในดวงชะตาคุณต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพมรณะนะวันนี้คุณอาจจะเบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจอารมณ์บ่จอย นะในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานดาวพระศุกร์เล็งลัคนาให้การงานคุณยังดีอยู่มีความมั่นคง นะครับการเงินของคุณก็ถือว่าได้เงินนะมีโชคลาภแต่ให้ระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานนะครับอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันอย่างที่บอกเลยดาวประจำตัวทั้งงานทั้งเงินเนี่ยมันอยู่ในภพที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากนะอย่าด่วนสรุปในสิ่งต่างๆแต่วันนี้คุณอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม เพราะดาวพระจันทร์เป็น8ในช่วง2วันครึ่งนี้ นะครับในดวงชะตาของคุณนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ส่วนในเรื่องของความรักนะก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับแต่ไม่ควรที่จะใช้อารมณ์นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของงานเนี่ยดาวพระจันทร์เล็งลัคนาวันนี้งานดีนะครับ จะได้การส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการงานก็เป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาคุณแต่การเงินถือว่ามีรายจ่ายมาก ความรักก็อาจจะมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นต้องระมัดระวังให้มาก นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกนะ <coughs> ราศีพิจิกเนี่ยในดวงชะตาคุณเดี๋ยวดาวเกตย้ายมา <coughs> อยู่ภพวินาศ สิ่งสำคัญเลยสุขภาพร่างกายต้องระวังให้มาก อาจจะเจ็บป่วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะดูแลสุขภาพร่างกายของคุณ ในเรื่องของงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่ภพปุตตะวันนี้งานของคุณก็ถือว่าดีนะครับคุณจะต้องขยันลุยให้เต็มที่ไปเลย ส่วนดาวการเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่าทำธุรกรรมผ่านประสบผลความสำเร็จ นะในดวงชะตาของคุณในเรื่องของงานก็ถือว่าได้งานนะครับ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมา ชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูวันนี้ถือว่าคุณมีโอกาสที่จะมีอำนาจวาสนาที่ดีทำอะไรก็มักจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในเรื่องของการเงินก็จะมีดอกมีผลเข้ามาด้วยเช่นกันในดวงชะตาของคุณนะ ส่วนในเรื่องของการงานถือว่าได้งาน นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆในดวงชะตาของคุณ นะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรในดวงชะตาของคุณถือว่าคุณเนี่ยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีในดวงชะตาผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนถ้าเจ็บป่วยไม่สบายอยู่คุณก็จะดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรคุณจำไว้เลยจำไว้ในช่วง2เดือนนี้ ถ้าคุณจะติดต่อ ทำงานหรือติดต่อกับ คือในด้านของงานเนี่ยกับต่างถิ่นต่างแดน หรือถ้าคุณมีเจ้านายหรือ ผู้บังคับบัญชาเป็นลูกครึ่งหรือเป็นชาวต่างชาติ ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะครับลุยได้เลยนะจะประสบผลความสำเร็จในดวงชะตานะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมนะ ชาวราศีกุมของคุณมีโอกาสได้รับของดี นะครับของศักดิ์สิทธิ์ของเป็นมงคลที่ดีในช่วงระยะเวลา2เดือนนี้นะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นสิ่งที่คุณมีจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กับดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อมั่นในเส้นลางสังหรณ์พยายามสวดมนต์ไหว้พระจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณถือว่าวันนี้มีโอกาสมีเงินมีทองเข้ามานะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของการงานจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับในเรื่องของครอบครัวก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ นะ ทะเลาะเบาะแว้งต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณเกตเป็นมรณะมักจะเป็นคนที่เบื่อโลกบางทีคุณก็อาจจะเบื่อเซ็ง อยากจะอยู่โดดเดี่ยวเข้าวัดทำบุญบางคนก็อาจจะปลีกวิเวกไปบวชไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะพยายามทำจิตใจสบายๆปล่อยวางเข้าไว้ดีสุด นะให้ระวังสุขภาพระวังการมรณะอย่างผิดปกติอย่างเช่นยกตัวอย่างคดีน้องชมพู่เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายของคุณด้วยและพยายามอย่าอยู่คนเดียว <laughs> ในดวงชะตาของคุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับใครมีศัตรูนะ <laughs> 2 เดือนนี้ต้องระวังนิดนึง โอเคนะอันนี้ต่อมาเลยนะครับมันจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมว่าดวงคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ชุบใบที่หนึ่งนะครับ ชุบ ใบที่สอง ชุบ ใบที่สาม โอเคให้เวลา10 วินะครับเริ่ม เจ๊กโง่ซาสีโง่ฉิกป๋อยเก้าจับนะฉิกป๋อยเก้าจับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟับ7 เหรียญนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในวันนี้ถือว่าการงาน นะครับถือว่าดีคุณมีความรู้ความสามารถนะครับคุณสามารถใช้ทักษะ นะในสิ่งที่คุณมีเนี่ยประสบผลความสำเร็จได้ในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเคลียร์บัญชีให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลงมือทำงานต่อไปนะจะประสบผลความสำเร็จ ความรักของคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษา ดูใจกันค่อยเป็นค่อยไปถึงจะดีในดวงชะตาของคุณ นะครับถ้ารีบร้อนเนี่ยไม่เป็นผลดีนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ก็2 ดาบนะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรอคอยข่าวสารสิ่งใดอยู่นะครับในเรื่องของการติดต่อเจรจาหรือสัญญาต่างๆอาจจะล่าช้าไปบ้างแต่สุดท้ายก็จะประสบผลความสำเร็จบางคนรอการสมัครงานเรียกงานวันนี้ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะ ในเรื่องของการเงิน นะถือว่าช่วงนี้การเงินก็เรื่อยๆนะครับหากถ้าคุณขอหยิบยืมเงินใครเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมี ได้อยู่บ้างนะครับ ในเรื่องของความรักมีแนวโน้มที่คุณอาจจะไปตกหลุมรักคนที่มีเสน่ห์ ด้วยเช่นกันดูอบอุ่น นะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ก็ ราชินีถือเหรียญ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับในเรื่องของการงานก็อาจจะมีแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนการเงินดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความรักถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์นะครับมีคนให้ความสนใจเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้น นะก็อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวมากจนเกินไปนะครับในดวงชะตาของคุณนะ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง12ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ